ผมไม่ได้สนใจว่าจะทำเพื่อไปทำลายนู่นทำลายนี่หรือทำเพื่ออะไรแต่อะไรคือสิ่งที่ต้องทำก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเข้ามาอยู่ในด้านของพลังงานเพราะฉะนั้นผมก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง
สามข้อ ครับ ครับ
แต่เมื่อผมเข้ามารับหน้าที่ตรงนี้แล้วผมถึงได้เห็นว่าไม่น่าเชื่อว่ากระทรวงพลังงานตั้งมาปีนี้ปีที่ยี่สิบสองปัญหาของน้ำมันอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีปัญหาของระบบไฟฟ้าถ้าเอาเป็นว่าตั้งแต่ในหน่วยงานที่ผมรับผิดชอบคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับจัดตั้งขึ้นมาแล้วมาก็สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนี้ก็ปีที่ห้าสิบหกไม่เคยมีใครไปทำอะไรเลย
ครับ ไม่มีใครรื้อ
ไม่มี
ลดปลดซากไม่มีเลย
ไม่มี
ฮะ
ทุกอย่างมันก็เลยหมักหมักหมมมา
ครับ
นะไอคนที่หน่วยงานเราเป็นหน่วยงานราชการหลักโดยเฉพาะเรื่องพลังงานแต่กลับไม่มีอำนาจอะไร
ครับ
อย่างเงี้ยกฎหมายก็ไม่มีใครเข้าไปดูแลนะต้องต้องมีกฎหมายอะไรก็ไม่มีไอ้กฎหมายที่มีต้องปรับก็ไม่ทำ
ฮะ
เอออย่างกฎหมายการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอ่ะคุณต้นอายุเท่าไหร่
โอ้ยังไม่เกิดฮะ
นั่นสิ
ยังไม่เกิด <laughs> ครับห้าสิบหกปีแล้ว
ที่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะ มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไหม
โอ้เปลี่ยนไปเยอะมาก
อ่าภารกิจหรือสิ่งที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องทำเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
แต่กฎหมายยังเหมือนเดิมปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
โอ้โหล้าสมัยมากอ่า
เห็นไหม